สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามาชื่นชมต้นบอนสีค่ะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ น้องชื่อช้างเผือกใบบัวค่ะ นี่ค่ะ ใบใหญ่ก้านสีชมพูค่ะ พื้นใบก็เป็นสีชมพูเรื่อๆค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ เนี่ยค่ะ ได้น้องมาปลูกประมาณสองเดือนค่ะ เนี่ยค่ะ เรา เลี้ยงเขาเนาะ เราเลี้ยงเขาแบบ ให้ความเอาใจใส่ให้การดูแลเนาะ รดน้ำแล้วก็ ให้ปุ๋ยฉีดฮอร์โมน แล้วก็ดูแลพวก เพลี้ยพวกไรพวกหนอนให้เขา เขาก็ ตอบแทนเราด้วยความสวยงามแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เฝ้ามองเขาเนาะว่าเขาจะแตกเอ่อ แตกหลอดออกมาเนาะ แทงหลอดออกมาแล้วก็มีใบแต่ละใบ นะคะ นี่ได้ สี่ใบแล้วค่ะ สามใบ สามใบค่ะ ไม่ใช่ค่ะสี่เนาะนี่ค่ะอันนี้คือใบใบแรกของเขานี่ค่ะ นะคะ จะออกเหลืองเหลือง หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะเนี่ยค่ะใบที่สี่สวยงามค่ะ และก็ไม่ได้เอาถาดรองเนาะไม่ได้ถาดรองแล้วก็เอาน้ำหล่อให้เขาเนาะ เพราะว่าเห็นเขาแต่ละช่องนี่เขาจะเอาถาดรองแล้วก็เอาน้ำหล่อหล่อไว้ ก้นกระถางแบบนี้แต่ป้าบัวไม่มีถาดรองแต่รดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดตอนเช้าตอนเย็นคือรดให้เขาเปียกชุ่มเลย ลองดูว่าเขาจะ ยุบไหมยุบตัว ละหัวไหมค่ะลองดูกันค่ะ เราเลี้ยงไว้เพื่อชื่นชมค่ะชื่นชมเนาะการค้าการขายนี่ก็มันก็เป็นอนาคตเนาะแล้วก็ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะมีจังหวะที่จะได้ขายไหมแต่เราตอนนี้เราเลี้ยงไว้ชื่นชมก่อนค่ะดูสิคะกระดูกของเขาเป็นสีชมพูเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆน้องชื่อช้างเผือกใบบัวค่ะ แล้วก็มาดู ต้นนี้ เศรษฐีแสงจันทร์ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งได้น้องมาเนาะประมาณหนึ่งเดือนค่ะหนึ่งเดือน นะคะ น้องก็ แทง หลอดขึ้นมา แล้วก็ ใบของเขาก็อย่างนี้ค่ะใบสวยมากๆเป็น สี สีอะไรเนี่ย สีเขียวอ่อนๆเนาะเนี่ยค่ะ พอได้มานี่ก็มาเปลี่ยนกระถางเลยค่ะมาเปลี่ยนดินให้เขาเลยแล้วก็เอาไว้ในร่มค่ะแล้วก็ตอนบ่ายๆนี่ก็จะได้จะได้รับแสงแดดอ่อนๆแล้วก็ได้ลมค่ะลมโกกลมไม่ใช่ลมโกกเนาะลมพัดเอื่อยๆค่ะ นี่ค่ะลมพัดเอื่อยๆลมก็จะมาจากด้านนี้ค่ะ ลมจะพัดมาด้านนี้แล้วก็แสงแดดก็จะมาจากด้านนี้เนี่ยค่ะ แสงแดดจะมาจากด้านนี้เขาก็ได้แสงบ้าง แต่ก็ไม่โดนโดนแสงแดดเต็มๆไม่ได้ค่ะไม้กลุ่มนี้โดนแสงแดดเต็มๆไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะต้องเอาไว้ในที่โปร่งๆแล้วก็ ลมเอื่อยๆแล้วก็ได้รับแสงอ่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เศรษฐีแสงจันทร์ค่ะ สวยค่ะสวยงาม ค่ะ ลำต้นของเขาสูงโปร่งดีมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ช้างเผือกใบบัว เวลาลมมาก็จะได้ลมพัดเบาๆค่ะเบาๆ ถ้าลมโกกแรงๆก็ไม่ได้ค่ะก้านเขาจะหักเนาะ เขาก็มีลูกให้เราแล้วค่ะนี่ค่ะ หนึ่งหนึ่งต้นเนาะนี่ค่ะ ถ้าชอบก็หามาเลี้ยงดูนะคะเพราะว่า เขาให้ รางวัลกับเราที่เรา ใส่ใจเขาก็คือเนี่ยค่ะเอาไว้ชื่นชมเอาไว้ลุ้นใบเขาออกมาแต่ละใบค่ะเนี่ยค่ะ ใบเขาออกมาแต่ละใบสวยงามค่ะนี่ค่ะ ดูเขาโดนลม เขาจะพัดไหวๆแบบนี้ นะคะ ลมเอื่อยๆเนาะเนี่ยค่ะ เราเลี้ยงบอนสีหรือไม้มงคลนี่เราก็คอยสังเกตเนาะสังเกตว่ามีตัวอะไรมากินมาจับเขาไหมค่ะ เนี่ยค่ะ ลมจะพัดเอื่อยๆแบบนี้จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ วันนี้ก็พาชมต้น เศรษฐีแสงจันทร์เนาะแล้วก็ ต้นช้างเผือกใบบัวค่ะที่ป้าบัวเลี้ยงไว้เนาะเขา ก็ให้รางวัลเราด้วยใบสวยๆอย่างนี้ละค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ